สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย มาแล้วค่ะมาแล้ว มหกรรมกีฬาโอลิมปิกเริ่มขึ้นมา 4 วันแล้วนะคะ ยังไงมิ้งก็ขอเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยทุกคนได้รับเหรียญทองมากกว่าครั้งก่อนอีกค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มที่แม่ลูกดีเด่นประจำปีนี้ จะเป็นใครต้องไปชม
เป็นอีกหนึ่งเวทีคุณภาพค่ะสำหรับงานประกาศรางวัลเชิดชูเกียรติคุณคนของแผ่นดินครั้งที่ 4 ประจำปีนี้ โดยมีศิลปินดารานักแสดงและผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับรางวัลในสาขาต่างๆ เนืองแน่น ซึ่งงานนี้คุณแม่พิสมัยคุณแม่ของหนุ่มปอทฤษฎี ก็ได้มารับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งปีแทนสาวโบแวนด้าซึ่งติดภารกิจไม่สามารถมาได้ อะแต่ก่อนจะมารับรางวัลทั้งคุณปู่คุณย่าก็มีโอกาสได้ไปส่งน้องมะลิเข้าโรงเรียนวันแรกเมื่อช่วงเช้ามาก่อนแล้วด้วยนะคะ บอกเลยว่าไม่งอแงหายห่วง
พอไปถึงโรงเรียนพอเปิดประตูเขาก็ ดึงพี่เลี้ยงจะลงไปเลยค่ะเดินเดินเดินนำคุณแม่ยังไม่ได้เอารถไปจอดในโรงรถเลยเขาก็ เข้าไปเลยค่ะไม่ร้องค่ะไม่ร้องไห้เลยเดินไปทำกิจกรรมตามที่โรงเรียนบอกทุกอย่าง <laughs> รู้สึกว่าจะล้ำหน้าเพื่อนๆ
เรียกว่าเป็นหัวโจกเลย
หน้าแก๊งอยู่ไหม เออชวนคงชวนไปทั่วค่ะพอไม่มีใครเล่นกับเขาเนี่ยเขาก็เริ่มแบบมองหาเราละเอ๊ะเราอยู่ไหน แล้วก็เอามือมาทำเป็นมือถืออะ ฮัลโหลแม่โบแม่โบป้าปูป้าปูอยู่อย่างเงี้ยหาเราก็อยู่ได้ค่ะ
ส่วนพลทหารชินชินวุฒิก็มารับรางวัลลูกตัวอย่างดีเด่น แถมยังควงคุณแม่มารับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งปีด้วย งานนี้หนุ่มชินยังเผยกับดาวกระจายว่า แม้จะเข้ากรมได้ 10 สัปดาห์ แต่ก็รู้สึกทำให้มีระเบียบวินัยมากขึ้น แม้แต่กลับมาทั้งทีก็ไม่วายเจอดราม่าหลังเจ้าตัวเต้นในรถจนถูกวิจารณ์ว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่เหมาะสม เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้
คือสำหรับผมผมไม่ได้คิดอะไรเลยครับ คือสิ่งแรกก็ต้องขอโทษก่อนครับถ้าสื่อออกไปในทางที่ไม่เหมาะสมหรือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนที่ดูเนี่ยคนที่เสพสื่อคนที่ดูคลิปหรืออะไรมีวิจารณญาณในการดูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแยกแยะได้ว่าอะไรที่ควรไม่ควรทำ
ส่วนนักแสดงสาวเจนสุดาบอกเลยว่าพร้อมเป็นแม่คนเต็มที่หลังมีเวลาว่างควงคุณสามีพอลสิริสันไปฮันนีมูนไกลถึงฝรั่งเศส แต่งานนี้มาพร้อมข่าวดีที่ว่าเจ้าตัวพร้อมลุยปั๊มทายาทแล้วนะจ๊ะ
ก็พร้อม <laughs> ก็พร้อมค่ะก็ถึงเวลามาก็คงก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ
คือตอนนี้ก็คือเริ่มปล่อยธรรมชาติแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ลุ้นแต่ว่าน้องจะมาเมื่อไหร่
ใช่ใช่
ถึง lakorn จะแน่นแต่นางเอกหน้าเป๊ะขวัญอุสามณีก็ยังขยันขยันถักผ้าพันคอให้พี่ชายคนสนิท อย่างหนุ่มก๊อฟพิชยะไว้ใช้ตอนไปอยู่ประเทศญี่ปุ่น แต่แม้ยังไม่ทันจะให้ก็โดนหนุ่มก๊อฟแซวซะแล้วว่าให้ผิดฤดูไปนิด
ก็ ถักผิดฤดูมั้งคะขวัญว่า ใช่ขวัญรู้ว่าพี่จะแซววันนี้ <laughs> ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นค่ะ <laughs> ใช่ไหม คือตอนแรกขวัญไม่ทราบค่ะว่าอากาศจะร้อนหรือจะหนาวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนคิดว่าไปต่างประเทศยังไงอากาศก็ต้องหนาวไปก่อนนะเนอะ ก็เลยถักผ้าพันคอให้อะ
ตอนให้เขาว่าไงบ้างคะ
<laughs> ต้องถามพี่ก๊อฟเองว่าพี่ก๊อฟเขาว่ายังไง
ยกให้เป็นพระเอกหนุ่มที่รักการทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะสำหรับคุณชาคริตครับ เฮ้ย หนุ่มชาคริตแย้มนามที่ขึ้นชื่อเรื่องการสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ จนได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador คนแรกของผลิตภัณฑ์ทีพอตภายใต้แคมเปญใส่ทีพอตอร่อยง่ายตามใจคิด พร้อมเปิดตัวแพ็กเกจใหม่ทีพอตหลอดบีบ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคยุคใหม่ เพื่อให้ได้สัมผัสรสชาติความหอมหวานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นแม้แบบนี้เรียกว่าโดนใจคุณชาคริตเลยใช่ไหมคะ
ก็รู้สึกดีครับแล้วก็เป็นเกียรติเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างตรง ไม่ใช่ค่อนข้างอะตรงเลยล่ะครับสายอีกสายงานที่เราทำในเรื่องของอาหารอะไรเงี้ยเราเป็น ผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบแล้วก็รักในการทำอาหาร รักการกินรักการสร้างสรรค์อะไรเงี้ยฮะแล้วก็หนึ่งเรามีรายการอาหารเรา ทำเองจริง ๆ แล้วก็เรามีร้านอาหารเป็นของตัวเอง ซึ่งมันก็เลยอาจจะตอบโจทย์นะครับผมของทางทีพอตที่มองเห็นว่าเราน่าจะมีศักยภาพที่สามารถมาเป็น brand ambassador ที่ดีได้ครับ วันนี้ก็มาครับก็มีน้องขวัญมีน้องเพชรมีน้องเป๊กมีน้องนิวมานะครับผมก็คือมาร่วมกันทำขนมหวานวันนี้นะฮะเมนูหวานนะครับหลายอย่างที่ก็เหมาะกับคู่รัก ก็ตอนนี้ออกไปแล้วนะครับโฆษณานะครับที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับผมในการใช้ทีพอตนะครับตัวแรกก็ยังมีอีก2ตัวก็ฝากติดตามกันด้วย
พักแป๊บหนึ่งนะคะ ข่าวเด็ดๆแบบเนี้ยรออยู่ในช่วงหน้า พี่เอกกี้เปิดตัวแฟน เฮ้ย หนุ่มคนที่สนิทที่สุด แต่หลายๆคนก็ยังไม่เชื่อนะคะ ว่าเพื่อนจริงเหรอ งั้นไปถามกันเลย
โดนเพื่อนๆในวงการแซวสนั่นหลังดีเจเอกกี้เปิดตัวด้วยภาพสวีทกับหนุ่มคนสนิทสนิทอย่างดีเจวีทำเอาหลายคนฟันธงเลยว่างานนี้ดีเจเอกกี้เปิดตัวหวานใจอย่างเป็นทางการแล้วอะหลายคนฟันธงมาอย่างนี้เอกกี้จะฟันธงให้สถานะแฟนด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่สนิทอย่างที่บอกแหละว่ารู้สึกดีเธอก็ตอกย้ำกันอยู่นั่นแหละ
แฟนหรือเปล่าหลายคนว่าแฟนหรือเปล่าย้ำมาเลยแฟนหรือเปล่า
ไม่ได้ความสัมพันธ์เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่สนิทที่สุดอ่ะตอนนี้อ่ะเออ
แต่หลายคนก็อิจฉานะ
ละฮะ
อืม
<laughs> ไม่ต้องอิจฉาหรอกทุกคนเขาก็มีของเขา
ถ้าวันหนึ่งเขาเกิดแบบว่าอ่ะง่ายๆว่า
ปั้มเราอย่างนี้เหรอ
ยอมไหมคะงั้น
ยอมกัน <laughs> โอ้ยล้อเล่นก็แบบเขาคงไม่อะไรหรอกก็คืออย่างที่บอกแหละว่าเราสนิทใจกันเราสามารถไปไหนมาไหนด้วยกันได้ จะไปสองคนจะไปสามคนจะไปสี่คนไปได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสนิทใจอยู่ด้วยกันและสบายใจพอแล้วครับ
หลังมีภาพไปเที่ยวทะเลกันมาทั้งครอบครัววัฒนศิลป์เลยมีประเด็นเมาส์แรงเข้าให้กับกรณีคุณแม่คนสวยปิ่นเกตมณีใส่ชุดว่ายน้ำโชว์อึมอยู่กับลูกๆ แต่พูดเลยถึงแม้จะโดนวิจารณ์เยอะแค่ไหนหัวหน้าครอบครัวอย่างหนุ่มเจเจตรินก็ดันแคร์ค่ะ
อ๋อถามลูกเลยแล้วกันนะอย่างเงี้ย
อ้าว
เออแซ่บสิ
ก็แทบอยู่แล้วก็ไปทะเลอะครับไม่ได้ไปใส่แขนยาวนึกออกป่ะครับก็เขาใส่อย่างนั้นอยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าปิ่นใส่ไม่เซ็กซี่อย่างนี้ผมก็ไม่ยอมนะ ครับ ว่าอะไรนะ อ๋อครับครับครับอ๋อ ขำๆคืออันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าผมห่วงลูกอะไรแบบเฮ้ยทุกคนที่ตามอินสตาแกรมผมอยู่เนี่ยมีคนตามอยู่1,100,000คนเนี่ยทุกคนจะรู้ดีว่าผมก็เฮฮาคือเราก็ไม่ได้ไปห่วงลูกอย่างลูกชายก็เถอะเจ้าขุนนี่ก็โอ้โหกำลังฮอตเลยกำลังฮิตเลยเนี่ยก็แบบแม้กระทั่งเจด้าเราก็ห่วงไปงั้นยังคุยกับเจ้านายเรื่องนี้นะ ธรรมดาห่วงพี่ไหม
ก็ห่วง
ก็ห่วง
นักแสดงเจ้าบทบาทโอ๊ตวรวุฒิออกอาการปลื้มสุดๆ หลังภรรยาสาวคนสวยวัยห่างกัน 21 ปีจีน่าอันนา ให้กำเนิดลูกชายน้องโอลาฟเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยทั้งคู่ได้เปิดใจถึงการเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงมาว่า
ตื่นเต้นคือจริง ๆ แล้วตอนที่เห็นทีแรกเนี่ย มันต่างกับความรู้สึกตอนที่เขาอยู่ในท้องนะ ผมว่าเหมือนผมมากกว่านะนี่เราก็แผนว่าถ้าหากว่าโอลาฟปีหนึ่งนะฮะแล้วก็เราจะจัดงานแต่งงานขึ้นนะฮะมีพิธีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีคนต่อไปเลย
คู่รักมาราธอนบอยพีชเมเกอร์กับเจี๊ยบพิจิตาที่คบกันมาได้ 10 ปีแล้วบอกเลยถึงตอนนี้ก็ยังไร้วี่แววข่าวดี
จริงๆแล้วอย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปค่ะไม่อยากที่จะ fix วันหรือว่าไม่อยากที่จะบอกเกรงเอาจริงๆคือเกรงใจพี่ๆทุกคน ถ้ารู้ว่ามันมีเคสอะไรต่างๆทำให้มันขยับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากที่จะเลื่อน แต่ว่าเราอยากให้แบบมีวันที่แน่นอนแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะรีบบอกแน่นอนค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาด ข่าวเด็ดดาวดังส่งท้ายนะคะ นานนานพี่ฟุกเกริกพลจะออกงานอีเวนต์ให้ได้เห็นหน้าเห็นตากัน งานเนี้ยก็ต้องไปอัปเดตข่าวตามประสา
ทำเอาอดีตพระเอกคาสโนวาฟุกเกลิกพลเป็นปลื้มกับกระแสตอบรับใน lakorn เรื่องเพลิงนาลี หลังเจ้าตัวไม่ได้รับ lakorn มานานกว่า 7 ปี แม้ว่าแต่ว่าทำไมถึงตัดสินใจรับเรื่องนี้ง่ายๆละจ๊ะหนุ่มฟลุก
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเล่น lakorn แล้ว คือคิดว่าจบแล้วทั้งชีวิตพอ แต่พอดีเนี่ยเรื่องนี้มาถึงเสนอผมเป็นเจ้าชาย ไม่เคยเป็นเจ้าชายนั่นคือเรื่องแรก แปลกดีนะไม่เคยเล่น
ไปฮาวายใช่ไหมคะไปลอยอังคาร
ใช่ใช่เขาไปลอยครั้งแรกแล้วไปแต่เขาไปกับครอบครัวอย่างเดียว เราก็เลยแบบไม่ได้อยากไปไม่ใช่อยากไปอยากไป แต่ว่าเขาไปเฉพาะครอบครัว แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเขามีจำกัดที่ด้วยเพราะว่าเรือมันจะเล็ก ฮะก็เลยไม่สามารถไปร่วมได้
อัปเดตข่าวเสร็จปุ๊บ ก็ได้เวลาขำๆสิคะ รออะไร อะไรเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้ยกให้ครอบครัวอารมณ์ดีของหนุ่มตูนบริวัฒน์ตั๊กบริบูรณ์ที่วันก่อนควงภรรยาคนสวยแอลซี่มาแสดงซิทคอมเป็นครั้งแรก งานนี้หนุ่มตั๊กก็เลยจัดให้ดาวกระจายแบบเนี้ย
เหนื่อยใจครับผม มุกแต่ละมุกอย่างเงี้ยคือต้องซ้อมเป็นวันๆนะฮะอยากจะดูไหมครับผม สักหนึ่งมุกฮะ สักหนึ่งมุก ราศีใด
อ๋อราศีใด คุณรับทรัพย์จากคุณค่ายตัว
นี่ฟังรู้เรื่องไหมฮะ ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องครับผม ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องครับผม ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องครับผมนะฮะราศีสิงห์เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะราศีภรรยา
นี่2 เดือนฮะ2 เดือนครับเฉพาะมุกนี้ฮะ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Made of Fabric เครื่องประดับจาก Miss Pretty แล้วกลับมาเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้